ค่ะ เลขศูนย์เก้านะคะ เป็นจั่งใดได้ข่าวว่าฝันพร้อม เว้าสู่ฟัง
ศูนย์เก้านี่ฝันฝันไอ้ไอ้ฝันหลายขึ้นหลายงวดหลายรอบต่อต่อกันแล้วก็เลยมาฝันย้ำอีกคือจั่งใดบุ
ค่ะ ค่ะ
ฝันเห็นพระ
ค่ะ
พระอันที่เจ้าของบูชาที่ครูบาอาจารย์เจ้าของนี่ว่าจะเป็นปู่คุณปู่หยังปู่ที่เพิ่น
อืม
ไอ้นั่นมันเป็นผงวันผงร้อยแปดนี่ล่ะ
ป๊าด
ไปเห็นฝันเห็นฤาษีสององค์ฝันเห็นมันเป็นน่ะเป็นกูพระใหญ่
ค่ะ
มันเป็นของเจ้าของเบิด
ค่ะ
ก็เลยอั่นไปเห็นปู่คุณก็เลยว่าเอ้ามันเป็นของเป็นเป็นของมันเป็นเหรียญของข้อยค่ะว่าแล้วก็ไปเห็นฤาษีอีกรอบหนึ่งน่ะมันเป็นฝันฝันลักษณะแบบฝันสองคืนสามคืนน่ะล่ะก็เลยบ่ค่อยเว้าดอกมาฝันเว้าให้สายฟ้าฟังอยู่ฝันเห็นฤาษีฤาษีฤาษีเจ้าของน่ะมันเป็นมันมีสององค์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฝันเห็นปู่เจ้าของทุกอย่างนั่นล่ะ
ค่ะ
มันรวมแล้วมารอบหนึ่งแล้วอีกในในคืนเดียวนะฝันเห็นปู่แล้วบ่พอมามึงจับปู่ก็เจ้าคือว่าพากันเอาปู่
อืม
หนูก็เลยไปเก็บเอาปู่นำดินน่ะเต็มอยู่
อืม อืม
บัดนี้บัดนี้เก็บเอาแล้วมันไปเหลียวเห็นลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วมันเป็นลูกแก้วใสๆนิดหน่อยเอ้ามันคือของหนูแท้มันมีแนวขอบไว้พร้อมของหนูมีแนวขอบตอนหนูออกมาจากขอบแล้วหนูก็เลยไปเก็บเอาเอ้ามันเป็นของหนูบ่ตัวนี้แหม
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
ส่วนมันสิจดจะได้ก็เลยพักก็เลยเก็บเอาผู้เดียวก็เจ้าเก็บก็เจ้าก็บ่เอาก็เจ้าว่าสิเป็นของเก่าของโบราณจังซี้ก็เจ้าบ่เอาผ้าดีๆคือว่าพากันเก็บเอาหนูก็เลยไปเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาลูกแก้วก็เลยลูกแก้วบักหลายลูกแก้วก็เก็บเอาอันนี้เป็นของหนูหนูเก็บเอาเบิดนะครูบาอาจารย์หนูลูกแก้วหนูเก็บเอาเบิดพอแล้วก็เลยลอตเตอรี่มันเลยปลิวลงมาสองใบหนูก็เลยเลี้ยวไปเห็นจังหวะเลี้ยวไปเห็นเนี่ยก็พอดีไปเห็นชัดๆเต็มตาเลยศูนย์เก้า
ค่ะ ค่ะ โอ๊ย ขนลุกค่ะ
เพิ่นก็เลยสงสัยเพิ่นสิให้โชคเราทางลอตเตอรี่บ่หนูก็เลยมามาซื้อลอตเตอรี่นำเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
เออ
เพิ่นดวง
ปรากฏ
บัดทีนี้
ก็เลยว่าเห็นชัด
เลือดเสียทรง
ค่ะ
ๆศูนย์เก้า
ค่ะ
ก็เลยได้สองใบนั่นล่ะ
ค่ะ มาเอาอยู่วัด นำวัดปู่นี่เนาะค่ะ
แม่นมาอยู่นำโสนำปู่สี่ศูนย์นี่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยมื้อหั้นก็เลยไปหนองคายพหัสอ้ายเพิ่นก็เลยถามถามมันพอเปียหวยออกตัวไหนเพิ่นก็กราบกับปู่กับยายอีกหนึ่งว่าปู่ไปบอกสองศูนย์ก็เขาก็เลขหนูซื้อไว้แล้ว
ตามเลขตัวเก่าเด้อ ตามเลข
เพิ่นก็เรียนไปเรียนมาเพิ่นก็เลยมาเอ็นมาแม่แม่แม่
ค่ะ
ศูนย์เข้าก็เลยแม่ก็เลยจับกล่องขึ้นมาพอดี
ลูกมันบอกว่า
ลูกชาย
เดี๋ยวจะฟ้าจะฟ้า
เออ
เลขเอาตัวไหนศูนย์เก้า
อื
เออ
ศูนย์เก้า
ม
เออ
เลยจับกล่องขึ้นมาว่าไทยเพิ่นพอดี
เออ
ศูนย์เก้า
โอ๊ยเนาะ
ดังเสยติ
เสียงคือจังผู้เฒ่านี่
ป๊าด
เฮ้ยแบบนี้
ลูกเรา
นั่นล่ะจังหวะนั้น
ลูกเรา แต่ว่าเสียงคือผู้เฒ่าบอก
แม่นแม่นก็เลยว่าสงสัยจะเป็นปู่บ่ปู่อยู่หั้นบ่จั่งซี้นะมันเทียมเพิ่นนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ความลักษณะนี้แต่มีเพิ่นมันก็ให้โชคมาตลอดอยู่นำหนูเพิ่นก็หนูก็มีโชคมีมีมีลูกคนนี้
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
บ่ได้ลำบากเลย
จากที่เบิ่งคลิปแม่นอยู่ค่ะ อันเพิ่นให้โชคกับลูกตลอดเนาะค่ะ
แต่ตั้งแต่ก่อนก่อน ตั้งแต่ก่อนก่อนแล้วมีท้องก็บ่เคยได้ลำบาก
ค่ะ
แล้วก็คือว่าเพิ่น
บ่แถมใบหนึ่งบ่
ก่อนสิมีเพิ่นก็เว้าเรื่องราวของเพิ่นเนาะ
ค่ะ
อันนี้เห็นเทวดาสององค์
โอ้
ก่อนสิมีลูกแล้วคิดแล้วเห็นเทวดาสององค์อยู่เท่านี้
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาก็เลย
ค่ะ
เพิ่นก็เลยมาเกิดนำว่าเด็กน้อยมันอยู่นี่มันหลายปีแล้วไปอยู่ภูมิก็เจ้าเห็น
ค่ะ
สิบพอดีไปเลย
เทวดาสององค์มาเพิ่นก็เกิดพอมาพอมันพอมาอยู่เรือน
ครบอยู่ ฝันดีเนาะ
บอกสำเร็จ
กลับไปกรุงเทพมีลูกเลย
ค่ะ
กับฝันอยู่พุ่นฝันอยู่ภูมิพุ่น แต่ว่ามีลูกมีลูกมันมีลูกมีอยู่บ้าน
ค่ะ
แต่ว่าเทวดาบัดกับฝันเห็นว่าเทวดามาตลอด
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่ภูมิพุ่นเทวดามันก็ดีมากเลย ปรากฏว่าเลขไปขั้นใดผ่านขั้นใดมาจอดหน้าที่เฮาเฮ็ดงานยามใดนี่ ปรากฏว่าออกตัวนั้น
อืม
เรามีเพิ่นมาแล้วก็มีโชคมาตลอด
อืม
มีโชคทางด้านการเงิน มีโชคทางด้านความรัก มีโชคทุกอย่างที่เข้ามาในแบบ
อืม
มันบ่แม่นว่าคนรังสรรค์เด้
ค่ะ
มันคือมันดี คือมันดี
ค่ะ
ดีเบิดทุกอย่างดีเบิด
คือมีลูกผู้นี้คือมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะค่ะ
แม่น แล้วเพิ่นก็บ่ได้มีรถมีเพิ่นปึ๊บ มีเงินถูกเลข
ค่ะ
มีเงินถูกเลข ปกติก็ถูกอยู่แล้ว แต่ว่าหนูบ่มักแต่กี้หนูบ่ซื้อเลข
อืม ค่ะ
หนูก็พอได้มีแม่มามาจากกันภูเก็ตเรามาอยู่หนูก็เลยได้มาเฮ็ดงานตรงนี้
ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดไปเฮ็ดไป ปรากฏว่าได้สามคลิปผ่าน สามคลิปนี่คนเบิ่งเป็นแสนเป็นแสนสามคลิปนี้คือผ่านเลยเด้ผ่านอัตโนมัติเลยคือแบบว่า
อืม ดวงเพิ่นมาทางนี้อีหลีเนาะ ค่ะ
สามคลิปเฮาปังได้สามคลิปคนติดตามเฮาแบบคือมันขึ้นเลยแบบ
เกินคาดแบบนี้เนาะค่ะ
ไม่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 แต่แต่ก่อนสมัยแต่ก่อนผมว่าขึ้นยากมากทำปีสองปีก็ไม่มีใคร
ไม่ อ๋อ
ค่อยเบิ่งตะกี้
อ๋อ คนยังบ่นิยมเนาะแต่กี้
แมน แมนคือคนเล่นโทรศัพท์ท่านได้เปลี่ยนพร้อมแล้วคือแบบ
คนเล่นโทรศัพท์บ่ทันเป็น
ค่ะ
เฮาบ่คิดบ่ฝันว่ามันมันสิมาในหัวในก็แบบว่าโด่งดังในพริบตา
ค่ะ
จังซี่แหมแล้วก็มีครูบาอาจารย์มาซอยเฮาเฮาเลยดังมาเรื่อยๆดังมาเรื่อยๆหนึ่งกับผู้ล้านโพมาซอยให้เฮามีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
ในก็จับเพิ่นอันนี้คือมันเจอลักษณะอีกต่างหากเด้ที่สำนักสงฆ์เนี่ยก็ถือว่าดวงดีแล้วมีคนอุปถัมภ์มาเออแล้วก็บางพี่ปุ๊บก็เลยมาเฮ็ดตลอดนอเนื่อง
ค่ะ แล้วทีนี้ขอถามแหน่ค่ะ งวด ศูนย์เก้า ได้หลายปานใด
แสนกว่าบาท
ป๊าด
หนูว่าหนูจะบ่ซื้อเลขหนูหนูว่าหนูบ่ซื้อเลขงวดที่แล้วให้ใส่หนูว่าเงินหนูก็จริงแต่ว่าหนูฝากดวงไว้กับปู่ของหนู
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยหนูว่าสิบ่จับเงิน
ค่ะ
บ่จับเงินเพิ่นแล้วก็สิบ่ซื้อเลขเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ซื้อแต่ว่าให้สายฟ้าเป็นคนถือเพราะว่าเลขศูนย์เก้านั่นที่ให้เพิ่นไปน่ะสามใบ
หือ ค่ะ
หนูว่าหนูได้สองใบหนูเอาแค่สองใบเพราะว่าหนูบ่เอาหนูบ่จับหนูบ่ใบ
ป๊าด ค่ะ
คือรอบก่อนหนูก็บ่ใบให้เพิ่นเอาไปถวายปู่ให้แล้วก็จั่งสิเอามาใช้ทำเป็นอันนี้มันเป็นเคสของหนูเองเนาะอันนี้หนูเป็นความความคิดของหนูเอง
อืม ความเชื่อของไผของมันเนาะค่ะ
แม่นเฮาบ่รู้ว่าเป็นความเชื่อหรือเปล่ามันก็เว้าบ่ได้ว่าเป็นความเชื่อหรือเปล่าแต่ว่า
ค่ะ
เจ็ดแปด
มันมันจับ
หาคอยหาบ่เห็นนี่นี่นี่
ตรงนั้นบ่ได้หนูจับบ่ได้
ค่ะ ๆ
อืมจั่งซี้นะ
นี่
ก็เลยมื้อคืนนี่
ที่แถวนี่ล่ะสาม
มื้อคืนนี่ก็เทิงว่าสบายเนาะ
มันบ่มีเกตมันมีเกต
ค่ะ
ก็จักสิว่าจั่งใดหรอก
เจ็ดสามเจ็ด
แปด
ค่ะ
มัน
สาม
ในความฝันเนี่ย
เป็นเก้าสามเจ็ด
แปดสามแปดสาม
เบิ่งนาฬิกา
นี่เจ็ด
แต่ว่าในใจเนี่ยมักสามหนึ่งเด้
เก้า
มักสามหนึ่ง
ค่ะ ผู้ใดเอา
งวดนี้
งวดนี้มักสามหนึ่ง
สามหนึ่ง ในผู้เยาว์
มักสามหนึ่งแห้งแต่ว่าลองให้เพิ่นมาย้ำแต่ว่า รอบนั้นเพิ่นก็มาให้เก้าเหรียญเอาเงินเหรียญมาให้เก้าเหรียญแต่ว่าเพิ่นให้บ่ครบ เพิ่นให้มาหันสองเหรียญเป็นเหรียญห้ากับเหรียญบาทเหรียญหนึ่ง
อืม
มันเป็นหกเพิ่นคือให้เก้าข่อยคือได้มาหกหนึ่งข่อยว่าจั่งซี้ข่อยว่าเขาก็มันก็ติดกับหกมันหกมันก็เป็นเลขอันนั้น
อืม ติดกับเลขเจ้าของนะ
ข่อยอยากให้เพิ่นมาซ้ำแต่ว่ามื้อคืนนี้
ค่ะเอาเลยเอาซื้อไว้
ตื่นแต่ดึกๆแล้วล่ะ
ค่ะ
มันเป็นเวลา
มีสามใบเจ็ดเก้าเจ็ดสองสองเก้าสาม
ศูนย์หนึ่งนาฬิกาศูนย์ศูนย์
เก้าเจ็ดสอง
รู้สึกโตมา
เพิ่นเอาแล้ว
บ่เดะบ่ได้เบิ่งนาฬิกาแต่ว่า
เก้าเจ็ดสองกูเอาแล้ว
เพิ่นบอกตื่นขึ้นมาตีหนึ่ง
เพิ่นบอก
อืมหนูก็เลยว่าสิเป็นศูนย์หนึ่งนี่บ่
เจ็ดพอดีวะยาย
โอ้ พี่น้อง
แต่ว่าก็เพิ่งสิเว้ามื้อนี้ว่าก็สิลองมาย้ำอีกเรื่อยๆแต่ว่ามื้อคืนนี้ฝันฝันว่าได้กินเนื้อเขาเจ้าคั่วเนื้อลาบ
อินซื้อซุงวดซุงวดเก้าเจ็ดเก้า
แต่ว่าทันได้ซื้อเลยแต่ว่าคิดในใจนี่มักสามหนึ่ง
เอาซุงวดซุงวดหมู่
ค่ะ
ว่ามันสิออก
ข่อยอยู่เมืองนอกแหม
พ.ศ.
มันซื้อ
เจ้าของเกิดเพราะว่า
มันบ่เคยพลาดจักเที่ยลอตเตอรี่มันซื้อติดไว้ตลอด
เออนั่นล่ะว่ามันสิออกพ.ศ. เจ้าของเกิดก็เลย
ความรู้สึกเนาะค่ะความรู้สึกของเรา
เหมาเอาเบิดเลยมีเท่าใดเอาเบิด
เพราะว่าเราเรามีเรามีแนวสิไปสิมาอยู่จั่งซี้นะ
ว่า เราเรามีเซนส์เนาะ
เก้าห้า
ค่ะ
ค่ะ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
มีแนวสิไปสิมาอยู่ก็เลยคิดว่า
ค่ะ
เก้าห้า
คันมันสิเกิดอีหลีให้มันเกิดพ.ศ.
ห้าเก้าเก้าห้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแหม
สามหนึ่งซะ
เนาะ
เพราะว่าปีที่เพิ่นเกิดมันก็เกิดใน ในช่วงจังหวะนี้ล่ะในช่วงเดือนจั่งซี้ล่ะที่เพิ่นอยู่นำที่เพิ่นอันนั้นนำ
ค่ะ ที่เพิ่น
ก็เลยว่าให้มันเป็นพ.ศ. ซะเพราะว่า
ค่ะ
มีความ ว่าได้สามหนึ่งนี่ล่ะบ่สามหนึ่งก็สามเจ็ด แต่ว่าฝันเห็นเจ้าของว่าได้กินเนื้อกินเนื้อมันเป็นสามถ้วย
โอ้
เนื้อคือกันเบิดนั่นล่ะแต่ว่าเลยได้กิน้
โอ
กินแล้วก็บ่มีไผมากินนำแต่ว่าเจ้าของก็เป็นคนกินยากอยู่แล้ว
ค่ะ
เอาเดือนข่อยคือซื้อสามสอง
บ่ก็มันแล้วแต่
กับสามศูนย์
เออก็มันก็ได้คือกันเจ๊แดงก็ซื้อหลายแล้วก็เลยว่าคิดว่าเดี๋ยว
เจ้าคือไปว่าซื้อสามหนึ่งบัด
เพิ่นซื้อสามศูนย์ละลายเจแดงเลย
อืม เอาอัน ศูนย์หนึ่งไหมศูนย์หนึ่งเอาเอาศูนย์หนึ่งนั่นล่ะ แต่ว่าสามหนึ่งก็สิซื้อจะซื้อศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง
ค่ะ
ลอตเตอรี่ไหม
เอามักตัวใดก็งวดนี้
ตัวเลขของเดือนสกาว ศูนย์หนึ่งกับสามหนึ่งเนาะค่ะ
แต่ว่า ศูนย์หนึ่งนี่บ่มั่นใจเดะแต่ว่ามันเป็น
เอา ซื้อเอาเด้องวดนี้
มันเป็นช่วงที่ข้อยจะตื่นมาเวลาตีหนึ่งตีสองอยู่แล้วทุกมื้อเดะ
ค่ะ ปู่อยากให้ตื่นเวลานี้เนาะค่ะ ในความฝัน
บ่ข้อยนอนแล้วเดะข้อยนอนแล้วแต่ว่าข้อยจะตื่นของข้อยเองดอก
ค่ะ อ๋อค่ะ
เอาเป็นตัวให้เพิ่นกันหน้าบ้านนี่
เดี๋ยวเด้อค่ะ เดือนสกาวเพิ่นสิเขียนให้เด้อค่ะว่า
ถือบ่ถือบ่รู้แต่ว่ามันต้องถืออยู่แล้วนะ
ค่ะเป็นเพียงแนวทางบ่เป็นหยังดอกค่ะ
รอบนี้ก็คงสิบ่ปาดอก
ค่ะ
แต่ว่าคิดว่าน่ามันจะให้โชคอยู่ดอกไอ้
ฟันแล้วบ่งวด
สาธุเพิ่นให้โชคเด้อค่ะ
ฝันว่าได้กินซีน
ฟันแล้วบ่
ฝันแล้วข่อยบ่ซื้อเด้ข่อยบ่เอาเด้
ฝันว่าได้กินซี้น ซี้นมีสามจานแหมค่ะในความฝันของเดือน
เอ
ซีนก็เก็ดซะ
สกาว
ไปซื้อนำเด้อบัด
ข้อยบ่ตีอื่นเดะข้อยบ่ตีอื่นเดะข้อยเอาตัวเลขที่เพิ่นให้ข้อยเท่านั้นนะ
เลขเจ้าสิซื้อเลขเลขเจ้าสิซื้อ
อืม
แต่ว่าผู้ใด
นี่มี
เอฟ ซี เพิ่นจะตีก็เรื่องของเพิ่นแต่ว่าของข้อยข้อยน่ะปกติจริงๆแล้วนั่น
ค่ะ
ข้อยบ่มักซื้อเลข
ค่ะ
แล้วก็ข้อยมาอยู่ในวงการนี้ข้อยก็ต้องซื้อแต่ว่าข้อยก็เลยแบบ
แม่นค่ะ
ข้อยก็มีโชคทางด้านตัวเลขตลอดแหมจั่งซี้แหม
แม่นเจ้ามีโชคทางการเสี่ยงโชคเด้อค่ะ
ข้อยแม่นมันก็เลยถูกมาตลอดถูกมาตลอดข้อยก็เลยแบบ
ค่ะ
มันหนีบ่ได้อะนะ
ค่ะ
แต่ว่าตามจริงจริงแล้วลัทธินี้ข้อยบ่เล่นเลข ข้อยบ่เคยเล่นเลข
ค่ะ
ข้อยบ่มัก ข้อยบ่มักการพนัน
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ข้อยก็เล่น
เอา
แต่ว่าก็เล่นเบิดล่ะ
เอาละบานนี้
เล่นเบิด
<laughs> เพราะไม่เล่นเลขเล่นแต่ไฮโล
การพนันข่อยบ่มักข่อยเรียนแต่ไพ่
ข้อยเล่นเบิดไพ่ไฮโล
บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นเราบ่สนับสนุนดอก บ่ว่าจะเป็นหวยคือกันล่ะ ก็
ซื้อแบบมีสติเนาะครับเนาะใส่วิจารณญาณในการ
ค่ะ การลงทุนก็มีความเสี่ยงเด้อค่ะ
รับชมรับฟังครับผม
ความฝันของเดือนสกาวเด้อค่ะ เพิ่นกำลังจะเขียนให้เด้อค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นบอกว่าให้ตื่นตีหนึ่ง มันเป็น
อืม
เวลามัน อันนี้เลขนัดส่วนตัว
ส่วนตัวเนาะครับเนาะ
ส่วนตัว
แต่ว่าตีหนึ่ง ตีหนึ่งนี่หนูว่าหนูสิเอานี่แหละ
ค่ะ
แต่ว่า แต่ว่าตีหนึ่งนี่มันก็จะเป็นตีหนึ่งของอันนั้นเนาะ
ค่ะ
ก็เลย เอ้า เอานี่ล่ะ
เอาหันมากันนะบ้านนี้
แต่ว่า อั่น
เอานี่แหละเนาะค่ะ
หนูก็เลยสับสนอยู่ว่า อั่น ว่าศูนย์กับ อั่น นี่มันสิเป็นเก้าเป็นหยังได้บ่ แต่ว่าหนูบ่อันนั้นดอก หนูบ่ตัดดอก
ศูนย์มีสามตัวบ่
อืม
เดือนสกาวก็เลยเป็นสามหนึ่งบ่
บาดหญิง
ฮะ สามารถเป็นไปได้บ่
บ่แม่น หนูเบิ่งนาฬิกาแขนหนูนี่ล่ะ หนูเบิ่งอยู่แขนนาฬิกามันเป็นเวลาศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ตีหนึ่งต้องตื่นนะ
อืม ค่ะ
ประมาณนี้ ก็ตื่นมาอีหลีเมื่อคืนนี่ก็ตื่น
อืม
เนาะครับฝากไปอีกหนึ่งแนวทางเนาะครับเนาะความฝันเดือนสกาวครับผมสำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยกับขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้เนาะครับผมขอบคุณครับ
มาเก็บมา ลอตเตอรี่มา